สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักวันนี้นะคะ อากาศดีสดชื่นฝนตกชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ออกกำลังกายจ็อกกิ้งเสร็จแล้วค่ะ กำลังอัพคลิปฟินๆให้ฟังนะคะ เมื่อวานนี้แบบว่าทำคลิปดุดันเกรี้ยวกราด ตอนนี้ก็เลยแบบว่าทำคลิปแบบว่าดีๆฟินๆให้ฟังบ้างนะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้นะคะเป็นวันที่ทองหล่อได้แบบว่าปลดเปลื้องพันธนาการเรื่องฝุ่นตกมาแบบว่ากระหน่ำแต่เช้าเลย ก็หวังว่าจังหวัดอื่นน่าจะตกเช่นกันนะคะ ตกทั่วทุกภูมิภาคของประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าอยากให้ฝนตกทุกวันค่ะ อากาศจะได้ไม่เยไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้นะคะนางฟ้ากำลังจะไปซื้อหัวไชเท้าค่ะ แล้ววันนี้จะทำซุปหัวไชเท้ากิน เพราะว่าเสียงจะได้หาย แล้วก็อืมวันนี้แบบว่า ให้กำลังใจ เอฟ ซี ออกสื่อน้องกุ้งสุดสวย เอฟ ซี ของนางฟ้าป่วยนะคะ เมื่อวานน้องก็แบบไม่สบายอยู่โรงพยาบาลหายเร็วๆนะ แล้วก็รักนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ดูแลสุขภาพจะได้แบบมีแบบว่า อารมณ์มีกำลังใจในการฟังนางฟ้าทุกๆวันนะคะ ขอให้ร่ำรวยสวยปัง ร่ำรวยหล่อปังกันทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ตอนแรกจะมาทานก๋วยเตี๋ยว รีวิวก๋วยเตี๋ยวร้านทองสมิธแต่ไว้เอาไว้วันหลังดีกว่า วันนี้อยากกินซุปร้อนๆมากกว่าค่ะ อาจจะทำคลิปแบบว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ แจมๆในช่องบ้างนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าชอบเวลากินอะไรอย่างเงี้ย แบบอืมได้ได้ได้เดี๋ยวจะกินโชว์ลงคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็พลังงานไพ่นะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ช่องนี้จะไม่มี pick a card นะคะ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อความสนุกสนานนะคะ คุณผู้ฟัง ฟังเพราะว่าแบบว่าเอ็นดูนางฟ้าก็ได้ค่ะ แฮปปี้นะคะ